โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งกับเพจ Tua Yimlamai นะครับ เรายังอยู่กับพี่ตัวดิเลกเหมือนเดิมนะครับ กับซีรีส์ Google All-Star Award วันนี้มาถึง อี พี สาม ที่อยากจะทราบถึงตัวที่เป็น Vision และ Direction ของ BU Cloud แล้วก็ MFEC ว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไร อยากจะทราบตรงนี้ก็อยากจะรบกวนพี่ตัวช่วย recap ของ อี พี หนึ่ง กับ สอง สั้นๆ ให้ผมและเพื่อนๆ ได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต recap ของ อี พี หนึ่ง กับ สอง สั้นๆ นะครับ อี พี หนึ่ง เนี่ยจะพูดในภาพของทาง MFEC เองมีประสบการณ์อย่างไร หรือแม้กระทั่งตัวตัวเองมีประสบการณ์อย่างไร เราได้ตัว Google All-Star Award มาอย่างไรนะครับ อี พี สอง ก็จะบอกเล่าว่าเราเริ่มทำธุรกิจกับ Google มีความเคี่ยวกรำยังไง เก็บตัวเรายังไง ซักซ้อมเรายังไง เอา Expert มาทำให้เราเก่งขึ้นได้ยังไงนะครับ อี พี ที่สามเนี่ยจะมาพูดถึง Vision และ Direction โดยที่มี Google เนี่ยเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนเหล่านั้นนะครับผมเอ่อพี่ตัวครับเทคโนโลยีคลาวด์ในปัจจุบันเนี่ยครับมันคืออะไรครับพี่มันสะดวกหรือมันต้องมองมุมไหนบ้างครับพี่ตัวอธิบายคำจำกัดความหรือในมุมมองของพี่ตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมครับตัวเทคโนโลยีคลาวด์เนี่ยเอาตามตรงเกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนสะดวกมากๆเลย ก็คือไม่จำเป็นจะต้องรอฮาร์ดแวร์ชิปปิ้งไม่จำเป็นจะต้องประมาณหรือประเมินว่าต้องซื้อฮาร์ดแวร์เท่าไหร่หรือซื้ออะไรบ้างมองแบบนี้แล้วกันนะเราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็เปิดใช้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานคือ Compute Storage หรือเทคโนโลยีที่เป็นฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมเดลพร้อมใช้ Generative เอ ไอ ในปัจจุบัน หรือในลักษณะของพวกโมเดลอื่นๆ หรือฟีเจอร์อื่นๆ ที่เราต้องการไม่ต้องผลิตเอง แค่เติมเต็มความรู้ไปบนนั้น แต่อย่าให้เทคโนโลยีนำเราจนเราติดจนเป็นยาพิษนะครับที่สุดเราต้องเอาตัวเราแล้วก็ความเชี่ยวชาญของเราครับเข้าใจธุรกิจของลูกค้าเสนอเป็น solution ก่อนแล้วค่อยเลือกเทคโนโลยี ดังนั้นคือให้เราอะครับอยู่เหนือเทคโนโลยีให้ได้เทคโนโลยีคือแค่เครื่องมือ เราเลือกใช้เครื่องมือนั้นให้เหมาะสมกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับเราเลยต้องเป็นผู้นำเทคโนโลยีไม่ใช่เทคโนโลยีนำเรา แล้วก็ในภาพของการเข้าถึงที่ง่ายดายขอขยายความอีกนิดนึงนอกเหนือจากว่าเปิดก็ใช้งานได้เลยแล้วเนี่ยอย่าลืมปิดหรือควบคุมด้วย เพราะไม่งั้นการเข้าถึงที่ง่ายดายครับจะส่งผลให้เราสามารถที่จะใช้ได้ดีใช้ได้เร็ว แต่รูปแบบของค่าใช้จ่ายเองก็ต้องมีการ control ดังนั้นในความรู้ของเทคโนโลยีคลาวด์ที่เรามี เราไม่ได้มองแค่ Solution Delivery เรามองถึงเรื่องของ Budget Control เรื่องของการใช้ต้นทุนหรือ Cost ให้เหมาะสม ก็คือ Cost Optimization Model ที่ที่เรามี Service เช่นกัน ในการดูแลบริหารจัดการงานให้ลูกค้า ตั้งแต่เริ่มดีไซน์มาปุ๊บเป็นระบบที่เป็น non prod ก็คือแค่ทดสอบทดลองมี sizing หนึ่งพอเป็นถึง ยู เอ ที หรือ Prod ก็เป็นอีก sizing หนึ่ง Product หรือ Service มีความนิยมก็ค่อยๆเติมและก็สเกลไป มี seasoning ที่ใช้สูงเสร็จปุ๊บก็ถอยลงมา เพื่อทำให้การใช้งานหรือการใช้จ่ายเนี่ยเหมาะสมที่สุด รวมถึงเรามีแพลตฟอร์มที่เอาไว้มอง เรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็การ investment plan ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้การสร้างสะดวกแต่ต้องใช้จ่ายอย่างเหมาะสมด้วย เพราะเราจะต้องทำให้ทุกคนนะครับพอเวลาใช้งานแล้วเนี่ยธุรกิจมันเติบโตใช่ไหมครับเราต้องการให้ธุรกิจนั้น sustain ก็คือเทคโนโลยีใช่ค่าใช้จ่ายใช่ แล้วก็ผลกำไรถูกต้องก็อยากให้ธุรกิจของลูกค้าได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดดังนั้นคือในมุมมองของความเป็น BU Cloud เนี่ยเรามองทั้งเทคโนโลยีที่ควรจะเลือกมาใช้นะครับแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่าย หรือทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมองเห็นทุกทุกสัดส่วนนะครับว่ามีการใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้าง จะได้ลงค่าใช้จ่ายให้ถูกต้อง หรือรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วก็ทำให้ลูกค้าครับมีรูปแบบของการใช้งานที่สอดคล้องกับธุรกิจ sustain ต่อเนื่อง เพราะว่าเรามีทั้ง operation ทั้งเรื่องของ ไอ ที operation ทั้งเรื่อง finance ดูแลลูกค้าไปด้วยนะครับประมาณนี้พี่ตัวครับพอฟังแบบนี้ในภาพของผมครับอยากทราบมุมมองที่เป็น Vision และ Direction ของ BU Cloud แล้วก็ภาพรวมของทั้ง MFEC ให้พวกเราฟังสักหน่อยได้ไหมครับ เมื่อกี้ที่ฟังมาเห็นแล้วครับว่าเราอย่าเสพติดเทคโนโลยีจนเป็นยาพิษ แต่ผมอยากเห็นว่าที่สุดแล้วภาพไกลๆของทั้งเครือบริษัท MFEC แล้วก็ BU Cloud เป็นอย่างไร ถ้าจะเริ่มที่ตัว Cloud Direction นะครับผมขออนุญาตเริ่มที่ MFEC Direction ก่อน MFEC เองเนี่ยมองเรื่องของ Purpose Driven Business มาตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะว่าเรา exceed expectation ดังนั้นคือเรามองที่ความต้องการของลูกค้าก่อน แล้วออกมาเป็น solution design แล้วออกมาเป็นเทคโนโลยี ตั้งแต่แรก ๆที่ MFEC เริ่มมา และต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมีการใช้จ่ายหรือ investment plan เนี่ยอย่างเหมาะสม คือถ้าเอาคำง่ายคือ cost optimization ไม่ได้มองแค่ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ใช้จ่ายให้อย่างเหมาะสมที่สุด สมดุลที่สุด ถัดมาเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ในธุรกิจเนี่ยได้ long term ก็คือ sustain สามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายที่สอดคล้องมอง profit and loss ได้ รูปแบบของการอัปเกรด expand หรือการหมด seasoning เพราะบางครั้งเองแอปพลิเคชันเนี่ยจะมี high season ของเขาหรือ service มี high season พอเป็น low season เราก็ลดค่าใช้จ่ายได้ หรือทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเหมาะสมได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ MFEC มองมาโดยตลอดจนกระทั่ง BU Cloud เราได้กำเนิดขึ้นมา แล้วก็อะไรตาม business นั้น ในมุมของ business ของ Cloud Direction ของเราเลยมองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก Service ของเราทุกอย่างที่ออกแบบหรือ deliver ให้ลูกค้าต้อง for operation design for operation ดังนั้นคือ design เนี่ยจะต้องเข้าใจความต้องการลูกค้าออกมาทดสอบเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสม แล้วต้อง operation ต่อได้ เพราะว่าไม่งั้นผมเรียนตามตรงที่สุดคือพวกเราครับเคยครับเข้าใจความต้องการลูกค้า แล้วก็ใช้ solution ที่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเกินไป implement ได้สิ่งที่ลูกค้าต้องการครับแต่พอตอน operation เนี่ยกระท่อนกระแท่นมากมันเลย impact กับค่าใช้จ่าย เพราะบางครั้งเกิด incident บ่อยมากเลย ถือว่ากระทบค่าใช้จ่ายเหมือนกัน เช่นค่าใช้จ่ายทางเวลา ค่าใช้จ่ายทางชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายจริงๆ ที่เป็นเงินเพราะต้องสร้าง environment มาเพื่อ test และซ่อมแซมหรืออัปเกรดซอฟต์แวร์มันมีหลายเรื่องเลยครับที่ impact กับ cost เราเลยต้องมองตั้งแต่ service ที่เราให้ลูกค้าเนี่ยเราเข้าใจความต้องการออกแบบเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับลูกค้าและ operation ได้ long term ด้วย จะได้ทำให้เกิด incident น้อยลงทำให้ operation ง่ายขึ้น การอัปเกรดเป็นไปได้ ไม่ต้องทุบและทำใหม่ เพื่อทำให้การใช้จ่ายของลูกค้าเหมาะสมที่สุด แล้วก็ทุกครั้งที่มี high season บางครั้งสร้างแอปพลิเคชันครั้งแรก high season เราไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่ แต่จะต้องมีระบบหรือ dashboard ที่เอาไว้คอยบอกครับว่าค่าใช้จ่ายหรือเทรนด์ของการใช้งานเนี่ยมันเริ่มเติบโตในช่วงไหน จะได้เอาไปให้ฝ่ายธุรกิจหรือฝ่ายการตลาดวิเคราะห์ว่าเป็นที่มาที่ไปยังไง ไม่ได้มองด้าน ไอ ที ด้านเดียว เรามองเรื่องของ Business Services ด้วย เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะ run business ได้ long term อันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราต้องอะไรกับความต้องการหรือความเป็นไปของ MFEC ด้วยนะครับ Direction ถัดมาเมื่อเรามอง Solution เป็นหลักเทคโนโลยีเป็นรองแล้วเนี่ยเราเองครับจะต้องมีความเข้าใจและเรียนรู้เทคโนโลยีตลอดเวลา โดยเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในตลาด MFEC เองมีหน่วย Research แล้วก็ในภาพของกลุ่มลูกค้าของ MFEC ครับจะบอกอยู่แล้วว่าต้องการอะไร ดังนั้นคือ Direction พวกนี้จะต้องเอา feedback มาจากทางฝั่งของลูกค้า หรือแม้กระทั่งมุมมองของ MFEC เองด้วยครับว่าจะไปในทิศทางไหน แน่นอนในปีนี้ MFEC เองก็มองเรื่องของ Data and เอ ไอ เป็นหลัก แล้วก็จัดตั้ง MFEC Data Group ทีม Cloud เองก็จะต้องมีการพัฒนา skill ด้าน Data และ Generative เอ ไอ หรือแม้กระทั่งโมเดลโลกเดิมที่เป็น Forecast หรือ Prediction นะครับอย่างเต็มที่ด้วย และแน่นอนครับพอเวลาที่เราทำหลาย ๆ อย่างซ้ำมันจะต้องมีบางอย่างที่ common กัน เราเลยมี Direction ถัดมาที่บอกว่าเมื่อเรามี Solution ที่ถูกต้องเหมาะสม Operation ได้แล้วเนี่ยจาก Cost Optimization เพิ่มเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันจะต้องกระชับขึ้น Implementation Period ต้องสั้นขึ้น การใช้คนมาทำงานซับซ้อนต้องน้อยลงทำให้การ implement เนี่ยเป็น as code มากขึ้นทำให้มันสะดวกมากขึ้น ใช้คนน้อยลงความผิดพลาดน้อยลง แล้วลูกค้าเองก็สามารถที่จะเอาไป repeat ได้ด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเองลูกค้าบอกว่าการสร้าง environment เนี้ยเพิ่นต้องสร้าง ดี อาร์ หรือสร้างอีก environment หนึ่งที่เหมือนกันเนี่ยถ้าใช้มนุษย์เองบางครั้งกดพลาดครับความว่ากดพลาดคือลืมบางขั้นตอนแล้วก็อาจจะครบถ้วนเนี่ยใช้เวลาหลังจาก implement แต่ถ้าเป็น as code หรือทำ infra pre-build เนี่ยมันจะสามารถ define ก็คือกำหนดสิ่งที่ต้องมีไว้ได้เลย แล้วก็ในปีนี้เราโฟกัสที่จะ deliver สิ่งที่เป็น Service Quality ที่เป็น Consult และ Expert ทั้งฝั่งของ Infra แล้วก็ฝั่งของ Finance เนี่ยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แปลว่า MFEC เองก็มี Service ที่นอกเหนือจาก Infra Pre-build Financial Operation ก็ยังมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่เป็นทั้ง Technical แล้วก็ขา Finance เพื่อที่จะคอยดูแล ให้ลูกค้ามั่นใจว่าขึ้นมาบนคลาวด์แล้วเนี่ยหรือ Integrate Cloud กับ On-Prem แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายอ่ะมันเหมาะสมมีเหตุผลในการจ่าย หรือบางอย่างเห็นก่อนที่จะเกิดเหตุ แล้วก็ heal มันซะหรือ improvement สิ่งนั้นซะประมาณนี้นะครับ เราก็จะมี service เหล่านี้ในปี ยี่สิบสี่ อย่างเข้มข้น แล้วก็ปีนี้ก็จะมี service เรือธงของเราก็คือตัว FinOps เอาไว้ดูแลบริหารจัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมดขององค์กรของลูกค้าได้ โอเคครับพี่ตัว ตอนนี้ครับผมเห็นภาพของ Vision และ Direction ของทั้งภาพรวมของ MFEC แล้วก็ BU Cloud คร่าวๆแล้ว คราวนี้พี่ตัวครับ พี่ตัวมีแนวทางหรือแนวคิดที่จะออกแบบหรือทำ solution ให้ดีที่สุดกับลูกค้าอย่างไรได้บ้างครับ ขอบคุณคำถามนี้มากเลยนะครับ ในภาพของการดีไซน์ solution ให้เหมาะสมกับลูกค้าครับ สิ่งที่เราต้องมีอ่ะก็คือนอกเหนือจากความเข้าใจความต้องการลูกค้า เราต้องมีความเข้าใจในธุรกิจของลูกค้าด้วยสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน การเข้าใจ solution หรือการเข้าใจความต้องการของลูกค้าออกแบบ solution ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเข้าใจธุรกิจของลูกค้าเนี่ยเราจะรู้ว่าเราควรจะมีรูปแบบของ size sizing หรือ road map ไปกับธุรกิจของลูกค้าอย่างไร เช่นลูกค้าเพิ่งเริ่ม เราก็จะต้องเริ่มไปกับลูกค้าด้วย Service Quality ต้องดีต่อยอดได้ Service Pricing ต้องเหมาะสมกับวินาทีนั้นของลูกค้า ในธุรกิจของลูกค้าที่กำลังเติบโต เพราะเราต้องการเป็น Service Partner เรียนตามตรงเราอยากเป็น partner กับลูกค้าครับ เราไม่ได้อยากเป็นแค่ผู้รับจ้าง เราอยากเป็นคู่เคียงข้างกับลูกค้าด้วย ก็คืออยู่ไปกับพี่ พี่มีปัญหาเราต้องช่วยให้เต็มที่ แปลว่าปัญหาของพี่คือปัญหาของเรา นั่นคือสิ่งที่เราต้องมอง เราเลยต้องเข้าใจ ธุรกิจของลูกค้าด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามนะครับ เพราะว่าลูกค้าเองที่เราได้พูดคุยมาครับในทุกระดับของลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์เดียวกันคือทำให้องค์กรเติบโต ดังนั้นคือเราเองในฐานะ MFEC ที่จะ deliver solution ที่ดีแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจความเป็นไปของลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือแนวคิดของเราในการที่จะสร้าง solution ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ขอบคุณพี่ตัวมากๆเลยครับ แล้วก็พวกเราก็ได้ฟังแนวคิดทั้งฝั่งของมุมมองของทั้งบริษัท MFEC ผ่านพี่ตัว แล้วก็ในภาพของ BU Cloud ผ่านพี่ตัวดิเลกเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตัวมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามมาจนจบ อี พี สาม นะครับ เรายังเหลืออีกหนึ่ง อี พี ในซีรีส์ Google All Star Award นะครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับเพจตัว Tua Yimlamai ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ